เมื่อเวลา สิบสองนาฬิกาของวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นางวิภาดาเวียงนาค ผู้ใหญ่บ้านหมู่เก้า ตำบลเวียงทอง อำเภอสูงเม่น จังหวัดแพร่ ได้รับแจ้งจากชาวบ้านว่ามีคนพบทีวีจอใหญ่ สี่สิบ นิ้ว ถูกนำมาทิ้งไว้ข้างถนนในหมู่บ้านเวียงทองใหม่ หมู่เก้า ตำบลเวียงทอง เป็นทีวีที่ไม่ชำรุดเสียหาย คงมีคนนำมาซ่อนไว้ ขอให้ตรวจสอบด้วย จากข้อสงสัยพบว่าหลายวันก่อนเกิดเหตุคนร้ายไม่ทราบจำนวนเข้างัดแงะที่บ้านน้ำโค้ง ตำบลป่าแมด อำเภอเมืองแพร่ จังหวัดแพร่ ซึ่งเป็นพื้นที่ติดกัน คาดว่าคนร้ายน่าจะกลัวความผิด หรืออาจจะเอาไปไหนไม่รอด เพราะเป็นทีวีจอแบนขนาดใหญ่ หากขนไปไหนก็อาจจะเป็นที่สะดุดตา จึงได้นำมาซ่อนไว้ในป่า จากนั้นได้ประสานชุดสืบสวนมาตรวจสอบเพื่อให้เจ้าของมายืนยันว่าและจะได้เร่งไล่ล่าหาตัวคนร้ายมาดำเนินคดี เชื่อว่าจะเป็นคนในพื้นที่คงมีไม่น้อยกว่าสองคน และจะได้ตรวจสอบกล้องวงจรปิดตามพื้นที่ใกล้เคียงเพื่อหาเบาะแสคนร้ายต่อไป
มาเนี่ย สามหัวถึงเนี่ย
แล้วแล้วดูดูน่าจะเป็นทีวีที่แจ้งแจ้งแจ้ง
ไปไปอุ้มมาใหม่ก็ได้ไป บอกเขาหายไปนะเสือบุก
สามสิบหก สามพันห้าไป บึ้ดเจ้าของมาแรงเดี๋ยวเข้ามาฟ้องกันนะครับ บอกถ้าเกิดอันนี้จะได้ละตรงลูกไหนมาเนี่ย
มาด้วยกันนี่นะ
เออข่าวจัดรู้นะฮะ ห่อนอยู่ฮัน ชาติมันก็
อันนี้สภาพมันยังแก้การได้อยู่มั้ยก็
ก็เขาก็บ่หัวน่าจะใจการได้
อืมถ้าดีถ้าดีเขาก็บ่ไปบ่มโคอยู่หั่นเนาะ
คาดว่าเออ เออ
ยี่ห้อหมู่เนี่ย
อ่ะ
เจ้าบ้านเขาจะไปตัดหญ้าเหรอเปียป้าใส่นี่
เออเขาไปตัดหญ้า เอ๊ะทีวีไข่มาละวะเยอะ
แต่ก็น่าน่าจะแม่นละของเขาที่หายนะเนาะมันก็
บอบอแน่ใจต้องเจ้าของเขามาดูก่อนที่แจ้ที่แจ้งไหวเวทเขาไปแล้วล่ะ ไหวเวทเจ้าของดีนะ บอกกันเลย
โดนอย่างโดนไป
อันนี้นะ
เออ ข่าวจัดรู้นะฮะโดน
อืม
พอถ้าซื้อไหมมันก็
แหมคนมาปะใส่แล้วก็ห้องผมไปไปดู
หัน
ผม
หันมันเหี่ยอยู่หันเลยมึงอะครับ
ครับหันเหียอยู่ฮะนะ
อ๋อ ของไปตัดหญ้าให้หยังตัดหญ้า
ปัญญาสวนนะฮะสวนควายนะ
อืม
ในโคนะ
อืม
คนก่อนไปไปปะใส่
อืม
แล้วแล้วห้องผมเข้าไป
อืม
เพราะว่าผมอยู่ใกล้ฮะเนาะ ห้องเข้าไปกับไปย้ำ แล้วกับ แสดงว่าไม่นะนะ
ของแก้ได้อยู่
อ่าจะได้อยู่